เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสูงระดับเนี้ยค่ะ เวลาหยิบก็จะหยิบพอดี แล้วเวลาตักก็จะตักพอดี แต่ถ้ามันเป็นโต๊ะโต๊ะก็จะต้องสูงประมาณนี้ หม้อก็จะต้องอยู่ขึ้นมาสูงอีก
เอาอันต่างหากไอ้พ่อมันได้วางอันนี้แม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ เอาโต๊ะตัวหนึ่งไว้วางของวางกระโปรงกระปุกอะไรที่แม่ค้าเขาจะไม่ต้องก้มลงหยิบข้างล่าง
แต่ว่าไอ้ถังไอ้น้ำร้อนนี่วางตรงนี้พอดีแล้ว
วางเก้าอี้แบบเนี้ยคือความสูงระดับเนี้ยได้ค่ะ ถ้ามีโต๊ะสูงระดับเนี้ยได้
เซเว่นอะไรเดี๋ยวไฟมาแล้วเมื่อกี้
เริ่มคล่องแล้วแม่ค้าเริ่มคล่องแล้วค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> แต่พูดถึงว่าลูกค้าก็มองเห็นอยู่นะคะ ว่าเป็นร้านกาแฟเนาะใช่ไหมคะ